สวัสดีครับผม วันนี้เราก็มาเจอกับช่อง Suriya Channel นะครับผม โอเค วันนี้เราจะมา เก็บห้องนะครับผม เก็บห้องเนื่องจากวันอะไรนะครับ เราจะทำการย้ายห้องนะครับผม ย้ายบ้านนั่นเองนะครับ โอเค เราจะเก็บของวันนี้ก็เป็นวันที่ 28 แล้วนะครับผม 28 เดือนพฤษภาคมนะครับ เนื่องจากเราเก็บห้องก่อนนะครับผม วันที่ 30 นะครับ อีก 2 วันนะครับ เราก็จะทำการย้ายห้องนะครับผม เราก็จะเก็บของ ไปก่อนนะครับผม โอเค นี่เราก็มาดูสภาพห้องตอนที่ยังไม่เก็บนะครับผม บอกได้เลยว่ารกมากนะครับผม อันนี้ก็ที่นอนนะครับผม ที่นอนของผมเองนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นโซนตู้เสื้อผ้านะครับผม ตู้เสื้อผ้ากระจก โอ้ รกจริงๆ อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะครับผม นี่ อันนี้ก็เป็นที่ทำกับข้าวนะครับผม นี่ โอเค อันนี้ตู้เย็นทีวีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็มาลงมือเก็บกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะเก็บเสร็จ เราจะใช้เวลาสักกี่ชั่วโมงหรือกี่นาทีเสร็จนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราเก็บมา ผ่านมา1ชั่วโมงแล้วนะครับผม ขอนั่งพักแป๊บนึงเหนื่อยมากครับ ไม่ใช่เหนื่อยอย่างเดียวมันร้อนนะครับผม ห้องไม่ได้มีแอร์ครับ โอ้ ดูเหงื่อออก โอเค นี้เราก็เก็บมาได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็เก็บของ โอเค มัดใส่ถุงอะไรเก็บใส่ยัดใส่ถุงใส่ถุงไว้หมดแล้วนะครับ เหลือเคลียร์ที่อะไรที่ไม่เอานะครับผม ก็จะเอาทิ้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวขอนั่งพักสัก5 นาทีครับ เดี๋ยวไปเก็บกันต่อเลย โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เก็บห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็บ่าย 3:40 นาทีนะครับผม เราเริ่มเก็บตอนบ่าย 2นะครับ ก็ใช้เวลา 1 ชั่วโมงกับอีก 40 นาทีนะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นของที่เราเก็บไปนะครับผม เราก็เก็บใส่ถุงใส่กระสอบอะไรเรียบร้อยนะครับ ถึงวันที่เราย้ายแล้วก็ยกขึ้นรถได้เลยนะครับผม นี่ โอเค อันนี้ก็เป็นโทรทัศน์ตู้เย็นนะครับ อันนี้นะครับผมก็เป็นเตาแก๊สนะครับผม ซิงค์วางถ้วยชามนะครับ มีถัง แล้วก็ของใช้ส่วนตัว แล้วก็เดี๋ยวเราเก็บวันที่เราจะย้ายออกนะครับผม เพราะเราต้องใช้อีกอยู่นะครับผม อีก2 วันนะครับ โอเค ที่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโซนหลังบ้านกันเลยนะครับ หลังบ้านก็เก็บเรียบร้อยครับ เดิมแล้วตรงนี้จะเป็นที่วางถ้วยจานนะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ผมคลิปนี้แล้วก็จบกันเป็นเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องใหม่ของเรานะครับผมว่ามันจะกว้างหรือมันจะใหญ่กว่าห้องเดิมยังไง หรือมันจะสวยกว่าไหม เดี๋ยวไปติดตามชม EP หน้ากันเลยครับ เดี๋ยว EP นี้กราบลาไปก่อนเลยนะครับผม สวัสดีครับ